MITSU PAJERO Sport แก้ปัญหาอาการสะเทือนอาการโคลง นั่งโดยสารนุ่มนวลสบาย ด้วยโช้คอัพ Mono เอส เอส แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน โช้คอัพ Mono เอส เอส monotube แก๊สผสมน้ำมันกระบอกเดี่ยวลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์วออโต้ ระบบวาล์วออโต้ทำงานทันทีที่สปริงดีดตัว โช้คอัพ Mono เอส เอส จะเพิ่มแรงหน่วงตาม แรงหน่วงที่เพิ่มขึ้นทำให้สปริงชะลอดีดตัวลดลงช้าลง ทำให้อาการสะเทือนไปยังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารจะนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการเหวี่ยงอาการโคลง สมรรถนะหนึบนิ่ง โช้คอัพ Mono เอส เอส monotube แก๊สผสมน้ำมัน ขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์วออโต้ จ่ายน้อยๆได้นุ่มเยอะๆ ในงบหมื่นเศษเศษ โช้คอัพ Mono เอส เอส monotube ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ ที่มีระบบวาล์วออโต้ ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ลดอาการสะเทือนอาการโคลง สังเกตได้ว่าโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงานขนาดกระบอกเล็กลูกสูบเล็ก ซับแรงดีดของสปริงสู้โช้คอัพ Mono เอส เอส ไม่ได้ โช้คอัพ Mono เอส เอส ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่มีระบบวาล์วออโต้ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดีทำให้อาการสะเทือนไปยังห้องโดยสารลดลง เราจะสัมผัสถึงความนุ่มนวล เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ลดอาการโคลง ลดอาการโยน ท่านที่ใช้รถ MITSU PAJERO Sport ทุกรุ่นทุกโฉม ไม่ว่าจะเป็นโฉมใหม่โฉมเก่า อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบาย โช้คอัพ Mono เอส เอส จ่ายน้อยๆได้นุ่มเยอะๆในงบหมื่นเศษๆติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือนอาการโคลง เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ควบคุมรถอย่างมั่นใจ เวลาโยกแซงหรือจ้ำคอสะพานหนึบนิ่ง ไม่มีอาการเหวี่ยง ไม่มีอาการโคลง โดยโช้คอัพ Mono เอส เอส monotube ด้านหลัง MITSU PAJERO Sport ติดตั้งโช้คอัพใหม่ โช้คอัพ Mono เอส เอส แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน โช้คอัพ Mono เอส เอส monotube ขนาดกระบอกใหญ่เมื่อเทียบกับของเดิม โช้คอัพ Mono เอส เอส ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์วออโต้ ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดี ทำให้อาการสะเทือนไปยังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ลดอาการเหวี่ยงอาการโคลง ขับขี่อย่างมั่นใจ เวลาโยกแซง เวลาเข้าโค้งหนึบนิ่ง ชุดช่วงล่าง Mono เอส เอส ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ที่มีระบบวาล์วออโต้ สินค้ารับประกัน สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโล โช้คอัพแตกรั่ว หนึ่ง ตัว เคลมใหม่ให้ สอง ตัว หมดรับประกันซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ จ่ายในงบหมื่นเศษๆคุ้มค่ากับเงินที่จ่าย ชุดช่วงล่าง Mono เอส เอส ที่เมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด จ่ายน้อยๆได้นุ่มเยอะๆ คุณภาพเกินราคา จ่ายครั้งเดียวใช้ได้แบบยาวนาน หมดรับประกันซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ นี่คือจุดเด่นของโช้คอัพ Mono เอส เอส โช้คอัพ Mono เอส เอส ในรถ Pajero Sport ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆทั้งหน้าหลัง ขับช้าๆ นั่งนุ่มๆ ขับขี่ไวๆ หนึบนิ่ง มั่นใจ โดยโช้คอัพ Mono เอส เอส แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีระบบวาล์วออโต้ในรถ Pajero Sport ทุกรุ่นทุกโฉม โช้คอัพ Mono เอส เอส monotube ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ เป็นโช้คแบบแก๊สผสมน้ำมันมีระบบวาล์วออโต้ ควบคุมการดีดของคอยสปริงได้ดี ทันทีที่สปริงดีดตัวโช้คอัพ Mono เอส เอส จะเพิ่มแรงหน่วงตามให้อาการสะเทือนไปยังห้องโดยสารลดลงนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย โช้คอัพ Mono เอส เอส monotube หน้าหลังติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ในรถ Pajero Sport ทุกรุ่นทุกโฉม นั่งโดยสารนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนไปยังห้องโดยสาร ลดอาการเหวี่ยงอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่ง Pajero Sport ทุกรุ่นทุกโฉม นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ในงบหมื่นเศษๆโดยโช้คอัพ Mono เอส เอส monotube ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ท่านที่ใช้รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ว่าเป็นรถ MITSU PAJERO Sport รถ Ford Everest Mitsu Triton หรือรถ Fortuner Isuzu Mu X อย่าอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบาย จ่ายน้อยๆได้นุ่มเยอะๆ โดยชุดช่วงล่าง Mono เอส เอส monotube นุ่มนวลนั่งสบาย จ่ายน้อยๆได้นุ่มเยอะๆ คุณภาพเกินราคาสนใจติดต่อเมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด